สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันเช่นเคยกับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายในกลุ่มน้ำเงือกสาขาเทิงนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สี่แยกสีไซมูลนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยๆที่นี่นะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่พลาดเลยที่ปีใหม่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกเช่นเคยสำหรับรุ่นนะคะที่ปีใหม่จะพาทุกท่านไปรับชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ M ตัวท็อปสุด สีดำนะคะ Bavarian Mica นะคะ ดำเงางามคมเข้มมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นรถของคุณน้อง เอฟ ซี ที่ติดตามปีใหม่มาตั้งแต่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ก็ทำการกักตัวมาถึงเมืองไทยก็ได้ทำการอุดหนุนกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ detail ด้านนอกและด้านในพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะ สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ M สีดำ Bavarian Mica นะคะ V-Cross ตัวท็อปสุดเกรด M ของเราเลยนะคะ กับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ แต่ถ้าสีขาวมุกก็จะแพงกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรอบๆนะคะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านมารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านนอกกันก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะก็มาดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของโคมไฟหน้า รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision Bi-LED นะคะ Super Daylight นะคะ อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันเลยนะคะ ส่วนดีไซน์ในเรื่องของไฟเลี้ยวประจำรุ่นของรุ่นนี้เลยแล้วกันเนาะกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกนะคะไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะออกแบบมาให้แยกออกจากโคมด้านบนมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้งนะคะ รับกับไฟตัดหมอกเนาะ ค่ะรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยในเรื่องของออปชันทุกอย่างคือจัดหนักจัดเต็มก็คือจะมีมาในรุ่นนี้ทั้งหมดเลยนะคะค่ะ สีดำนะคะให้อารมณ์ของความดุดันคมเข้มมากๆเลยนะคะสวยงามจริงๆนะกับคันนี้นะคะค่ะและในส่วนของรุ่นนี้กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าที่ดีไซน์มาใหม่ล่าสุดนะคะเป็นกระจังหน้าสองชั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นกระจังหน้าแบบสีเทาออกเทาเมทัลลิกนะคะมาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่เนาะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นช่องระบายลมขนาดใหญ่นะคะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้น และรุ่นนี้ไม่พลาดเลยนะคะกับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้อยู่แปดจุด ก็จะมีตรงนี้เลยนะคะนะคะจะสังเกตได้นะคะตรงนี้จะมีจุด เป็นจุดนะคะ จะมีด้านหน้าอยู่สี่จุดนะคะและด้านหลังอีกสี่จุดอืมและด้านล่างตรงนี้นะคะก็เขาจะเรียกว่าเป็นกาดกันชนเนาะค่ะกาดกันชนด้านหน้าเสริม กันกระแทกด้านล่างให้ด้วยนะคะกับรุ่น V-Cross ตัวนี้เลยนะคะอืม อ่ะขออนุญาตซูมสองด้านล่างนิดนึง อ่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างในเรื่องของดีไซน์การออกแบบด้านหน้ากับรุ่นนี้นะคะให้อารมณ์ของความดุดันออฟโรดแบบพร้อมลุยมากๆเลยนะค่ะและ เส้นสายลวดลายต่างๆประจำรุ่นนี้นะคะนะคะ จะออกแบบมาให้รับกับหลักพลศาสตร์ช่วยในเรื่องของการลู่ลมนะคะและช่วยในการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วย <coughs> ตัวนี้ในเรื่องของคิ้วล้อตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยก็จะเป็นสี สีเทานะแต่เป็นเทาแบบเทาเมทัลลิกนะคะขนาดประมาณหกนิ้วนะคะอืม เสริมให้คิ้วล้อแลดูมีมิตินะคะให้อารมณ์ของความออฟโรดมากยิ่งขึ้นเนาะค่ะและแม็กรุ่นนี้นะคะก็จะออกแบบมาใหม่ล่าสุดรุ่น V-Cross ของเราจะได้เป็นแม็กสีดำนะคะ แม็กสีดำดีไซน์ของแม็กเนาะเป็นอลูมิเนียมอลลอย การออกแบบก็จะเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้ออกแบบสลับกับการคู่แบบนี้นะคะให้อารมณ์ของ รุ่น All New Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ดีมากๆนะคะและในเรื่องของยางรุ่นนี้จะได้เป็นยาง Bridgestone นะคะซีรีส์ยางของรุ่นนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ และก็ในส่วนของช่วงล่างแบบ ล่างแบบล่างสุดเลยนะคะประจำรุ่นนี้ก็จะเป็นนะคะ อืมสำหรับรุ่นนี้เนาะก็จะเป็นนะคะคอยสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะคะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม โลโก้ V-Cross นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้เนาะค่ะ และไม่พลาดเลยตรงนี้เนาะตัวท็อปสุดของเรากับกระจกป้องกันรังสี ยู วี ด้านหน้านะคะ มีเฉพาะเกรด M เท่านั้นนะคะอืมป้องกันรังสี ยู วี ให้ด้วยไม่ต้องติดฟิล์มก็ไม่ต้องร้อนแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ การปัดน้ำฝนนะคะ น้ำฉีดกระจกอยู่ภายในก้านเลยนะคะ เป็นแบบ built-in มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะค่ะ กระจกมองข้างซ้ายขวาออกแบบมาล่าสุดเป็นสี two-tone ด้านบนก็จะเป็นสีเทาแบบ เทาเมทัลลิกเนาะด้านล่างจะเป็นสีแบบดำออกดำด้าน มาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับนะคะออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ กดล็อกและปลดล็อกด้วยระบบอัตโนมัติ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านมาสาธิตอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมรายละเอียดด้านนอกรอบๆกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดในส่วนของด้านในเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ตรงนี้โลโก้สติกเกอร์สี่คูณสี่ diff lock นะคะ แต่ตรงนี้นะคะ สำหรับรุ่น V-Cross ตั้งแต่ แซด พี กับเกรด M จะมีตรงนี้เสริมมาให้ด้วยนะคะ ให้อารมณ์ของ กระบะที่สูงขึ้นนะคะ แลดูบึกบึน มากยิ่งขึ้น และตรงนี้นะคะในส่วนของแชสซีนะคะ ก็จะเป็นแชสซีขนาดใหญ่ประกบกันสามท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บันไดข้างของเราก็ดีไซน์รุ่นนี้ก็จะเป็นสีแบบ ดำแบบดำเมทัลลิกเนาะนะคะ เออเป็นสีดำแบบดำเมทัลลิก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สีดำแล้วก็คือเป็นสี two-tone นั่นแหละนะคะค่ะให้อารมณ์ของความแบบดำล้วนอารมณ์ของความดุดันคมเข้ม เสริมความภูมิฐานให้เราได้ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับสีนี้เนาะด้านตรงนี้ก็จะมืดๆนิดนึงขออนุญาตโฟกัส ปรับแสง โอเคได้อยู่นะคะอืม โคมไฟท้ายนะคะ รุ่นนี้ก็ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ดีไซน์ประจำรุ่นของเขาเลยนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก โคมไฟ Duo Sonic เวลาเราเหยียบเบรกนะคะ แสงจะส่องสว่างรอบๆตรงนี้และรอบๆตรงนี้นะคะ ให้อารมณ์ของ <laughs> ไม่ใช่ให้อารมณ์สิ เพิ่มความสว่างนะคะ เพื่อให้ความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุให้กับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นเนาะค่ะโลโก้เกรด M นะคะ ดี ดี ไอ เป็นโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อย มือจับกระบะท้ายนะคะ เป็นสีแบบ เทานะคะ เป็นสีเทาเทาเมทัลลิกนะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ เช็ดกล้องกล้องมัว แสงเข้าเยอะมากเลยนะคะ อืม มองใกล้ๆแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็ นะคะ ดีไซน์กระบะท้ายออกแบบมาให้แลดูแบบมีมิตินะคะ มองดูไกลๆก็จะคล้ายๆกับสปอยเลอร์หลังเลยเนาะค่ะ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมมาแล้วนะคะ กันชนท้ายออกแบบมาใหม่ล่าสุด Aerodynamic นะคะ แบบ Built-in สีเดียวกับตัวรถ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะ ให้ขึ้นลงสองสเต็ปหมดปัญหาสำหรับคนตัวเล็กในเรื่องของการขึ้นกระบะท้ายยากเนาะ อืม ตรงนี้ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์มาให้นะคะนะคะ เซ็นเซอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ สี่ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ เอ็ม นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ตัว นี้นะคะ จุดอับสัญญาณเห็นไหมเออ ตรงนี้ค่ะ เออ ตรงนี้นี่ค่ะ จะเป็นเซ็นเซอร์ในเรื่องของ จุดอับสัญญาณเนาะ เวลามามีอะไรนะคะ กีดขวางในช่วงที่ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ก็จะมีสัญญาณเซ็นเซอร์เตือนให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบ สตาร์ทในระยะห่างอยู่ที่ ยี่สิบ ยี่สิบ เมตรให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะทดสอบระบบสตาร์ทนี่เราจะต้องล็อกรถก่อน ล็อกนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค้างไว้ เออนะคะ ก็คือเป็นระบบสตาร์ทเครื่องในระยะห่างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสตาร์ทเครื่องออกจากข้างนอก แต่ถ้าต้องการดับเครื่องก็กดปลดวาง เออ กดปลดล็อก <laughs> ค่ะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดด้านในเนาะ ในเรื่องของการเปิดปิดกุญแจเนาะ รุ่นนี้เนาะ ก็เพียงแค่พกกุญแจติดตัวนะคะ ยืนห่างประตูด้านคนขับหรือด้านผู้โดยสารประมาณ แปดสิบ องศาเนาะ กดปุ่มสีดำนะคะ ล็อกนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งคือปลดล็อกนะคะ แสงค่อนข้างจะแยงนิดนึงเนาะ มัวๆนิดนึงค่ะ แต่ก็พอได้อยู่นะคะ ในเรื่องของดีไซน์ในห้องห้องโดยสารประจำรุ่นนี้นะคะ ในเรื่องของโทนสีเบาะนะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นเบาะโทนสีน้ำตาลเนาะ แต่ว่าโทนในเรื่องของหลังคาและคอนโซลต่างๆ ก็จะออกเป็นแบบสีดำนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำตาลให้อารมณ์ของความหรูหราและดูภูมิฐาน ในตัวท็อปสุดของเรานะคะ อืม อ่ะ ดีไซน์ในเรื่องของแผงประตูด้านผู้โดยสารนะคะ ผู้โดยสารทั้งสี่บานนั่นแหละนะคะ ก็ดีไซน์เหมือนกันทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายก็จะเป็นด้ายสี เทานะคะ อืม ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะเป็นแบบ piano black มาให้หมดแล้วนะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะคะ พับหูกระจกไฟฟ้าเนาะค่ะ อันนี้ปีใหม่เพิ่งติดฟิล์มมาให้ลูกค้าอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ ห้ามเออ เพิ่งติดฟิล์มมาให้ห้ามหมุนกระจกขึ้นลงเป็นระยะเวลาเจ็ดวัน อืมค่ะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของคอนโซลห้องโดยสารต่างๆเนาะ ก็จะให้แบบอารมณ์แบบ ดีไซน์มาใหม่นะคะ เปิดไฟในห้องโดยสารนิดนึง มันเย็นแล้วอะค่ะ มันมืดๆ มันไม่ค่อยจะเห็นอะไรเนาะ อืม แต่ก็พอจะ ได้อยู่นะ ตรงนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่หกลูกนะคะ คู่หน้าซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะอยู่ที่เบาะตรงนี้นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็จะเป็นม่าน ม่านหน้าต่างด้านซ้ายและด้านขวา ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ รุ่นนี้เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นขนาด เก้า นิ้วนะคะ ขออนุญาตเปิดนิดนึง ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Navigator ภายในตัวมาให้ด้วยนะคะ อ่า Navigator ค่ะ เครื่องเล่นรุ่นนี้ก็จะรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ให้เราด้วยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่ง ด้านขวาอุณหภูมิหนึ่งนะคะ ก็จะมีปุ่มปิดนะคะ ถ้าปิดเนาะ ถ้าเปิดก็กดเปิด ออโต้สิเปิด เออลืมไป นานๆทีส่งมอบตัวท็อปตื่นเต้นค่ะ เออ เห็นไหม เออ แอร์เย็นแล้ว เออ ปรับลดลงนิดนึงนะคะ ก็ ก็ไปเลือกปรับใช้งานดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ค่ะ และด้านล่างสุดเลยกับตรงนี้นะคะ กับ ปุ่ม Telecommand นะคะ ควบคุมระบบโฟร์กับรุ่นนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบ ระบบสวิตช์ไฟฟ้ามาให้นะคะ มองเห็นไหมอ่ะ อืม ปรับแสงนิดนึงนะคะ ปกติเราขับขี่ความเร็วที่ สองไฮนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูง สามารถปรับไปเป็นสี่ไฮนะคะ สี่ล้อความเร็วสูงได้เลย ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเราต้องการจะปรับไปเป็น โฟร์โล นะคะ ให้เรากดลงและปรับมาที่ สี่โล ค่ะ อืม ก็จะมีเสียงดังแขกแขกแขกแสดงว่าเขาเราเข้าระบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่ม ควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ แต่ต้องลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาขึ้นไปเนาะค่ะ ก็กดปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็จะช่วยชะลอในเรื่องของ เอ่อ เวลาเราลงบนทางลาดชันให้ด้วยเนาะค่ะ ก็จะมีเงื่อนไขของการใช้งานของเขาอยู่ ก็ลองไปใช้งานอีกทีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ ระบบ Diff Lock นะคะ Diff Lock เสริมความมั่นใจให้เราได้มากยิ่งขึ้นเนาะเวลาแบบ เราแบบไปลุยๆแบบออฟโรดล้อหน้าลอยล้อหลังลอยล้อใดล้อหนึ่งกดปุ่มนี้ปั๊บเรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นออกได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะค่ะและรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะคะ เป็นหกสปีดนะคะหกสปีด หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบวัสดุที่แลดูหรูหราพรีเมียมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มแบบ วัสดุแบบดำเงาหรือ piano black มาให้หมดแล้วนะคะให้อารมณ์ของความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยเนาะประจำรุ่นนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะปิดระบบ ที่พาไปดูที่กระจกเมื่อกี้อะค่ะปิดระบบ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนจุดอับสัญญาณเนาะค่ะอืม และตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start เงื่อนไขในการกดก็เหยียบเบรกเหยียบเบรกแล้วก็กดมันก็จะสตาร์ทเครื่องให้เราเนาะ ถัดมาในเรื่องของพวงมาลัยนะคะรุ่นนี้ปรับแสงลง แสงเยอะ ในเรื่องของพวงมาลัยรุ่นนี้ก็ดีไซน์ออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะคะก็จะหุ้มด้วยหนังนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ออกแบบมาให้เวลาเราจับก็จะกระชับมือยิ่งขึ้นนะคะขับขี่ได้ปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้นเนาะด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control หรือควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะเมื่อเราตั้งค่าเสร็จระบบนี้จะตัดการทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินะคะก็คือเวลาเราเหยียบเบรกตัดการทำงานให้เรา อัตโนมัติเลยทันทีเนาะค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของเนี่ยค่ะหน้าจอนะคะ Super Vision เอ็ม ไอ ดี นะคะเป็นหน้าจอดิจิตอลมาแล้วเรียบร้อยนะคะปิดประตูนิดนึง นี่ ดับเครื่องใหม่ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ อืมนะ ระดับน้ำมันดำ <laughs> ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกค้าไปเติมน้ำมันอีกทีนึงเนาะค่ะหน้าจอหน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสวยหรูนะคะและดูพรีเมียมเนาะค่ะถัดมาด้านข้างตรงนี้อันนี้คือปุ่มปิดระบบ Engine Start Stop ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบการควบคุมการทรงตัวขณะที่เราขับขี่รถอยู่ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้ สามารถปรับไฟหน้าออโต้ได้ถึง สี่ ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่ศูนย์ บรรทุกบรรทุก สามร้อย โล หกร้อย โลนะคะ ก็แล้วแต่ความเหมาะสม ลูกค้าสามารถไปปรับเลือกใช้งานได้อีกทีหนึ่ง ค่ะ และในส่วนที่ปีใหม่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์เบาะนะคะ เบาะของเราตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะโทนสีน้ำตาลนะคะ ตัดกับโทนสีดำในส่วนของผนังเพดานเนาะค่ะ ให้อารมณ์ของความหรูหราและดูพรีเมียมจริงๆเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะครึ่งหนังแท้ นะคะ ออกแบบดีไซน์มาใหม่สังเกตปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่ เวลาเรานั่งนะคะ จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลาย ลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะคะ อืม ก็สามารถปรับทิศทางได้ เอนหน้า เอนหลังนะคะ เอนขึ้น เอนลงนะคะ อ่า ตรงนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง นี่ขึ้นลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ห้า หก อืม เจ็ด เดินหน้า เดินหลัง แปด นะ ไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังเนาะ แผงประตูด้านหลังก็ไม่ต่างจากด้านหน้าเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบซอฟต์ทัชนะคะ หุ้มด้วยหนังเนาะ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุแบบเปียโนแบ็ก ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวนะคะ ห้องโดยสารนะคะ กวาดกล้องนิดนึงนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า กว้างขวางจริงๆ พื้นที่เหลือๆนะคะ นั่งง่ายๆสบายๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขน สามารถดึงลงมาได้ ใส่ขวดน้ำได้ ใส่แก้วน้ำได้นะคะ อืม ก็ดึงสลักลงมาด้านล่าง กุญแจแม่แรงเครื่องมืออยู่ตรงนั้นนะคะ อืม แล้วก็ด้านล่างก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะคะ อืม ดึงขึ้น แยกนะคะ หกสิบสี่สิบ นะคะ ก็ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องเพิ่มเติมค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำงานที่รอบสูงสุด สามพันหกร้อย รอบต่อนาที สังเกตในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ สี่ ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ M นะคะ กับสีดำ Bavarian Mica คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถ อีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย